ครับผมโดยคลิปนี้ก็จะเป็นคำสั่งของ select นะครับ โดย select นะครับเป็นคำสั่งสำคัญนะครับที่ช่วยให้ผู้พัฒนานะครับสามารถเลือกข้อมูลจากตารางหรือว่าตารางย่อยในฐานข้อมูลนะครับ ได้โดยสะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพครับ โดยสามารถนะครับใช้เงื่อนไขในการเลือกข้อมูลเช่นใช้ where and หรือว่า or นะครับ เพื่อเลือกข้อมูลตามเงื่อนไขที่ต้องการครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้คำสั่งนะครับ on order by นะครับอ่าก็คือตัวนี้ครับ ก็คือใช้ในการแบบว่าเอ่อเรียงลำดับข้อมูลตามคอลัมน์ที่ต้องการได้ครับผม โดยตัวอย่างนะครับก็คืออ่านี่ครับผมตัวอย่างที่ผมโชว์อยู่นี้ครับก็คือเป็นการใช้คำสั่ง select นะครับ เพื่อเลือกข้อมูลนะครับจากตาราง product ครับ โดยกำหนดให้เลือกทุกคอลัมน์เลยนะครับ โดยใช้เครื่องหมายดอกจันครับ ครับผม ดังนั้นนะครับจะได้ผลลัพธ์นะครับเป็นข้อมูลทั้งหมดในตารางของ product นะครับนำมาแสดงนะครับ หรือว่า select all ออกมานั่นเองครับผม อ่าโอเค แล้วก็นอกจากนี้ครับผมยังมีตัวอย่างนะครับในการใช้ select นั่นก็คืออ่านี่ครับผม ก็คือผมนะครับจะใช้คำสั่งนะครับ select เนี่ยอ่าให้นะครับให้เลือกข้อมูลนะครับรายการสินค้าที่มีราคานะครับมากกว่า ยี่สิบ โอเค แล้วก็เลือกนะครับเฉพาะที่เป็นอ่าอ่าคอลัมน์ของ product ไอ ดี name แล้วก็คอลัมน์อ่า price ครับผมเท่านั้นนะครับ โดยกำหนดนะครับให้เรียงลำดับจากราคามากไปน้อยด้วยคำสั่งของ order by ครับผม order by price เอ่อครับผม ดังนั้นนะครับการใช้อ่าอ่าดังนั้นนะครับ เมื่อเราทำการกด go ไปนะครับปั๊บอ่าโอเค มันก็จะโชว์อ่าข้อมูลนะครับคอลัมน์นะครับก็คืออ่าเป็นรายการสินค้าที่มีราคานะครับมากกว่า ยี่สิบ แล้วก็เรียงลำดับมากไปหาน้อยนะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยก็คือผมมา table ของผมอ่า table ของผมข้อมูลของผมเนี่ยมันคือมันมีแค่ข้อสองสองอันครับผม ดังนั้นมันจะโชว์แค่ข้อมูลอ่าอ่าที่มีราคานะครับ สินค้าที่มีราคามากกว่า ยี่สิบ ครับผม มันก็จะโชว์ขึ้นมานั่นเอง โอเค ครับผมอ่าแล้วก็เอ่อผมก็จะมีตัวอย่างนะครับ เป็น พี เอช พี นะครับ ที่ใช้ select ในการเข้ามาช่วย นั่นก็คือผมก็สร้างหน้าเป็นหน้าเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมาครับ โดยก็คือใช้คำสั่ง select ครับผม select นะครับ เข้ามาเข้ามาไอ้นี่ครับแสดงข้อมูลอ่าในโชว์ในตารางของเราครับ อันนี้ก็จะเป็นผมก็จะสร้างหน้าเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมา เดี๋ยวไปดูในหน้าเว็บดีกว่า อ่า นี่ครับ อ่า โอเค มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ก็ชื่อสินค้าราคาจำนวนตามที่เรา อ่า เขียนไว้นะครับ นั่นก็คืออ่ะให้เลือกนะครับ select all โอเค แล้วก็ from อ่าจากตาราง table product table ของเรานั่นเอง โอเค แล้วก็ให้โชว์อ่านี่ครับ ชื่อสินค้าราคา แล้วก็ number นะครับ แล้วก็จำนวน โอเค มันก็จะดึงข้อมูลจากไอตัวนี้ product table ของเรานะครับ นี่ในฐานข้อมูลของเรามาโชว์เป็นในหน้าตารางของเรานั่นเองครับผม ก็นี่ครับ ก็คือการใช้คำสั่ง select ของ พี เอช พี โอเคครับ อันนี้ผมก็จบไปแล้วนะครับกับคำสั่ง select ครับผม ขอบคุณครับ